ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านรัวนะครับหู้่แปดตำบลศพบงอำเภอภู้างจังหวัดพะเยาร้องทักพี่น้องที่ดูแลที่พี่น้องหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับที่เราแพร่กระจายทั่วทุกประเทศน,นะครับวันนี้ร,รัฐมนตรทางกฎหมายและพุศาสตร์นะครับได้นำทีมโดยท่านนายก นาวายเอกพิเศษพิโรธพิเพงนะครับนายกสมาคมบริบัติกฎหมายและที่ิศาสตร์ได้นําทีมเข้ามาพบปะพี่น้องชาวบ้านวอย่างนี้นะครับผมกือนอ่นผมขออนุญาตแนะนําท่านนายกวพิโรธแล้วก็ให้ท่านได้กล่าวเดินนาว่ามูลเหตุที่มาที่นี่เพราะจุดประสงค์อะไรครับขอเชิญครับท่านนายกวพิโรธ ขอปราบมาชการท่านเจ้าคณะธรรมบุญที่เราเป็นสูนและวก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุกท่านนะครับที่สมาคมบัณฑิตกานกฎหมายและพุทธศาสตร์ได้มาในวันนี้นะครับเนเนื่องจากว่าท่านเจ้าพระตราบลคือพระอาจารย์มหานองสินของได้โทศรศัพท์ไปหาผมแล้วก็ขอให้ช่วย ด้านกฎหมายเนื่องจากว่ามีระสง์ซึ่งอยู่ใต้ความปกครองท่านมีบุคคลฟ้องร้องฟ้องท่านซึ่งมีคดีความเกิดขึ้นขึ้นมากับผมและาาคณะซึ่งมีคุณนิรัดนดรชันสีซึ่งเป็นมูในขาริการสมามคามบรรยุทธ์กฎหมายก็เลยมาช่วยท่านเพื่อดำเนินการทางคดนีนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญเลขาที่แจงต่อไปครับานพี่น้องประชาชนทางพุทธทั่วประเทศนะครับวันนี้ได้มาปฏิบัติหน้าที่ตามวัตถุประสงค์สมาคมือมาคมมีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายคณะสงฆ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องสมาคมนี้ประกอบด้วยนักกฎหมายที่เป็นทั้งนิติกรเป็นทั้งทนายความนะครับเป็นอดีตผู้พิพากษา ซึ่งเป็นจิตวัดเป็นมหาปร,ริญญานะครับแล้วก็จบสาขาด้านพุทธศาสสน,นะครับเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งนะครับ <c oughs> ก็วัตถุประสงค์มาเพื่อที่จะช่วยเหลือในด้านกฎหมายช่วยเหลือในที่นี้หมายถึงจะช่วยเหลือแนะนานะครับมีคาให้คาปรึกษา,าชี้ช่องให้นะครับทั้งด้านความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาในด้าน ถ้าหากเกิดกรณีข้อสงสทัยทางกฎหมายนะครับพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศทราบวัตถุประสงค์นี้ก็ขอใช้บริการได้ครับติดต่อทางสมาคมทางเขตสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์นะครับซึ่งออกเผยแพร่ทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับโดยเฉพาะกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ของะเจ้านะครับโ <c oughs> ดยเรามีวัตถุมุ่งประสงมุ่งที่จะเผยแพร่ความรู้ดังกล่าวเนี่ยแก่พระสงฆ์สมณเณรอุบาสบิกานะครับ ของชาวพุทธเรานะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์มันซับซ้อนยิ่งพัฒนาประเทศชาติยิ่งพัฒนามากความซับซ้อนทางกฎหมายความขัดแย้งก็ยิ่งมากขึ้นและลามไปถึงวัดวาลามต่างๆนะครับโดยประเด็นนี้เนี่ยที่มาในวันนี้นะครับนายยกให้ความสาคัญน,นะครับให้ความสาคัญยิ่งแล้วก็มาด้วยตนเองเนื่องจากว่า,เ,าเห็นว่า,าพระคุณเจ้า ที่โดนแก่งข้อกหานเนี่ยเป็ผู้ที่มีตั้งใจในการปฏิบัติีปฏิบัติชอบแล้วก็พัฒนาบุรณาวัดบุรณาวัดแล้วก็เป็นถือว่าเป็นพระสังฆาธิการเพราะเป็นรักษาการเจ้าวาดนะครับถือว่าเป็นพระสังฆาธิการตามกฎหมายนะครับเรามีฝ่ายส่งเสริมบนบาทพระสังฆาธิการอยู่ในสมคมด้วยนะครับในคณะกรรมการแล้วก็เรื่องนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องคดเีเล็กน้อยแต่ว่าเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าโลกมันพัฒนามาปัจจุบันเนี่ยคนใช้กฎหมายมาก,กเกินเกินจนไม่เคารพทำขนบทำเนียมประเพณีอันธิามที่มามีมาแต่โบราณของสังคมไทยนะครับผมกยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดกรณีเช่นนี้เนี่ยถ้าถือตามตามหลักประเพณีขนบทำเนียมประเพณีอันดีงามของสังคมไทยเนี่ยจะไม่ไปแจ้งความนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะไม่แจ้งความแบบผมก็จะเข้าไปการาบผู้ปกครองทั้งท่านไครครับเจาาบ้าคณะตำบลซึ่งเป็นผู้ปกครองเจะว่าว่าท่านในเร่วมเมือ่ออย่างนี้อย่างนี้ง,ง,งนนะครับขอฝากให้พระเดชพระคุณได้ล่าวตักเตือนสัตว์ที่วิหาริกอัตเทวสิธิ์หรือพระใต้ปกครองตามพระธรรมวินยัยนะตามกฎหมายตามกฎหมายด้วยท่านมีหน้าที่ตามกฎหมายด้วยนะครับการจะตั้งเจ้าวาดการจะย้ายเจ้าวาดการจะเปลี่ยนแปลงการจะอะไรเนี่ยมันจะข้าม จ้า,าคณะปกครองไม่ได้เพราะว่าท่านกระช้บหน้าตากฎหมายคณะนสงฆ์ซึ่งมีสัดสิทธ์เท่ากับกฎหมายอื่นทั่วไปนะครับเนี่ยเราจึงถือว่าเป็นเป็นประเด็นสําคัญเป็นประเด็นสําคัญที่กระทบแก่พระพุทธศาสนาพระสงฆ์องพระเจ้าและวัดวาศาสนานะครับซึ่งเป็นหน่วยปกครองชั้นล่างสุดเป็นพื้นฐานเป็นรากแก้วของอ่พระพุทธศาสนารวทในประเทศไทยวันนี้จึงกราบขอบพระพคุณพระเอกพระคุณนะครับท่าน เจา้าคณะตำบลท่านพระมาหานองนะครับใช้ยาท่านอนันโทนะครับ,บ,รบ,บ,บเป็นเจ้าคณะตำบลเี่ส่วนบ่งแห่งนี้ได้แจ้งข่าวให้สมาคามทราบแล<ด>้วเราก็ <ๆ S 1> ได้ออกมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราครับวันนี้ก็ได้ไปที่โรงพักวัดหลวงไยลูกตามนัดหมายนี่เป็นครั้งที่สองสำหรับผมครั้งแรกนนเนี่ยมาดูข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะยุติได้น่าจะไกลเกลี่ยอะไรกันได้หรือจะยุติ น่าจะายุติคดีโดยอำนาจพนักง,งานสอบสวนหรือโดยการทางความเห็นสังส่งไม่ฟ้องนะเราเ็นมองดูแล้วว่าเบื้องต้นมันไม่น่าจะเข้าองค์ประกอบของความผิดตามตาม,ตาม,ต,าม,ต,ามตามที่แจ้งตามที่มีการแจ้งความแต่ว่าพอหลังจากนั้นไปก็ไม่จบนะครับไปเกลี้เกล่ยกันแล้วนะครับฝ่า,ฝายผู้อ้างว่าเป็นผู้เสียหายผู้กล่าวหาก็ไม่ยอม ไม่ยอมก็จนกระทั่งเจ้าพนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ต้องหาคือพระนะครับคือท่านรักษาการเจ้าวัดได้ไปแจ้งข้อกล่าวหาและไปพิมพ์มือผมเคยเตือนว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าการเอพาพระสงฆ์ข้าเจ้ามาพิมพ์มือมาแจ้งข้อกล่าวหานี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันเป็นเรื่องไม่เคารพทมเนียมประเพณีวิถีชีวิตชาวบ้านทั้งเดิมนะครับก็ไม่ว่ากันว่าใช้สิทธิตามกฎหมาย กฎหมายต้องเสมอหน้ากฎหมายต้องยึดถือกฎหมายในสังคมเราก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเราก็จะสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายก็ได้แนะนําท่านไปอย่างนั้นท่านก็ประสงค์ที่จะสู้ถึงชัน้นศาลเราก็จะคอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำเพิ่มเาิมท่านนะครับคิดว่าคดีนี้เราไม่ไมโทษใครไม่ตำหนิใคระครก็เข้าสู่กระบวนการตามสิทธินะครับเราก็อ้างข้ยานย่างเต็มที่นะครับคาดว่า เมื่อถึงศารแล้วก็คงจะได้ได้ว่ากันรายละเอียดนะครับคงจะมีทนายตามมาอีกนะครับโดยตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับของท่านผู้ต้องหานะครับไม่ใช่ตามวัตถุประสงค์ไทยนะครับ,รบก็ขอแจ้งให้พี่น้องชาวบ้านพัวที่เป็นแกนหลักทั้งหลายในที่มาเนี่ย <c oughs> เป็นแกนหลักที่ดูแลห่วงใย,ยนะครับ <c oughs> วัดวาศาส,สนามาพัฒนา <c oughs> เพื่อที่จะ เตรียมงานที่จะเปิดเปิดเบิกเนินเพราะพุทธรูกอะไรตรงพระิหารท่านพระบู่สนเนี่ยวันที่มกรเฉลิมเนี่ยผมก็ชื่นชมอยากร่วมเป็นุญด้วยนะครับวันนี้คุณนายของท่านนายกก็มาด้วยนะครับท่านนายวัยพิเศษพิโรธพิษเพงเนี่ยเป็นอดีตสิทธ์สำนักทัพพาะมงคลทัพคอเดียวกันกับพระเดชพระคุณเจ้าคณะบนนะครับแล้วก็ท่านเองนี่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเดี๋ยวด้วยพ่อปู่สนเนี่ยยงใหญ่กันมานะครับ ต่อไปก็ผมก็คงจะเป็นต้องเป็นอุบาศกอับาสกบาิกาของวัดแห่งนี้อีกคนหนึ่งนะครับก็พี่น้องทั้งหลายก็สบปุดเสบายใจแล้วก็ไม่ต้องเป็นตะโตกันทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งมีอะไรก็พยายามเก็บพยานหลักฐานเอาตามข้อเท็จจริงไม่ได้ใส่ความใครนะครับขอให้เป็นไปอย่างนั้นแล้วก็ดีว่าจะ,ะด้วย ประสบการณ์ที่เป็นพน,นักง,งานสอบสวนระดับพิเศษมา13ปีนะครับเป็นพอ,อกองในปีไมาหลายกองที่ว่าจะมีที่จบลงด้วยความย<ม>ุติธรรมนะครับด้วยความสงบก็โอกาสน,น,นี้ก็ไม่ลืมที่จะกล่าวขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านเห็นท่านผู้ใหญ่บ้านอย่ายไงไรท่านผู้ใหญ่บ้านก็เป็นพยานสําคัญเลยผมถือว่าเป็นพยานสําคัญเลยสารสำคัญท่านผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่รับท่านผู้ใหญ่แล้วนะครับชื่อขอโทษโภคอรแก้วน ท่านผู้เ่นกงทัร์เป็นมาแล้วตั้งแต่ปี60ผมเองก,ก็ก่อนที่มาอยู่เรดายก่อนอที่จะ,กะเกษียณมาเป็นมาตั้งสมาคมเนี่ยร่วมกับตัานกับท่านพีโรดเนี่ยก็เป็นพลรรันเพ่อมาสิบกว่าปีนะเ,ออเป็นพระอุโสแต่อยู่ชายแดนขเขมรผ่านประสบการณ์ทั้งูทส้งบุนมานะครับในเหตุสถานการณ์การสู้รบความไม่สงบจริงๆในพื้นที่ชายแดนเขมรแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่สําคัญอย่างยิ่งและมีความสำเร็จที่มองผมเห็น ว่าท่านเป็นผู้นําจริงๆนะครับก็คือท่านกิษณนภัทนะครับนำชุมชนมาแรับท <24 000. S 1> ่านปงสุแสนปสุแสนใช่ไหมครับท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการหมู่บ้านถือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในวัดวาสสนาเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับในวิธีของคนไทยท่านท่านผูน้นี้ก็เป็นผู้มีการศึกษามีรสนะผู้นำมีจิตใจอาสาแล้วก็ทําให แนวทางของผมสว่างสวัยขึ้นมาในการที่จะให้คำแนะนำพระคุณเจ้าท่านท่านรักษาการเจ้าวาดนะครับผู้ความอยู่ที่นี่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรขอให้หลวงพี่ได้ตั้งมั่นในศีลธรรมนะครับในสมาธิภาวนาแล้วก็พัฒนาการจ้าวาดพัฒนานะครับก็หวังว่าจะได้บุญจากท่านนะที่มาสมคมมาร่วมครั้งนี้เพื่อที่จะพิทักษ์นะจะหาเจ้าวาดลาบากครับปัจจุบันเนี้ย นะครับแล้จะหาแบบนี้ก็าลำบากนะครับทุกคนมีจุดปกร้องแต่สามารถที่จะปรับปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้โดยอาศัยหลัก,กจิตตภาวนาเรื่องศีลธรรมทาพระศาสนาก็เรื่องแน่ดีสต่มเป็นเยาวชนเป็นารวาสก็ไปอีกแบบหนึ่งแต่ท่านเข้ามาสู่ผ้าเหลืองแล้วท่านก็มุ่งทางนี้เนี่ผมดีใจนะครับะทําการทําให้สังคมไทยดีขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นฆราาวาส เกเรอยู่ข้างนอกนะครับก็วันนี้พูดมาเยอะนะครับก็คงสรุปได้แค่นี้แล้วก็ทุกท่านยาไม่ต้องกังวนนะครับก็คอยดูว่าค <c oughs> ดีมันจะไปอย่างไรเราก็ขอพึ่งสังเป็นที่พึงแต่แตจตนี้ยังอยู่ที่ตำรวจสอบถานตำรวจแล้วก็บอกว่าคาดว่าหลังปีใหม่ก็จะต้องรอประวัติพิมมือประวัติเคยต้องโทษต้องคดีนะ <c oughs> อะไรมากรับานีนะครับตามกระบวนการนะครับ ก็ไม่ว่าก,กันนะรเราก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนกานะรวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านหัวนะครับผมยังไม่เสียโอกาสให้ท่านสอบถามอะไรเพราะว่าคดีมันอยู่ในกระบวนการน,นะครับเพียงแต่ให้ท่านสบายใจว่าเรามีบุคลากรที่เป็นทนายความและรู้เรื่องพระสงฆ์พระเจ้าไม่ใช่ทนายธรรมดาเป็นทนายมาหาปร,ริญญ์เป็นทนายที่จบมันฑิทั้ทางผู้สศาสตร์เยินโมนยมปัญญาเอกนะครับอยู่ในสมาคมนี่ ก็เป็นที่หวังว่าเป็นที่พึงได้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาวันนี้แล้วกราบขอบ,บทุกคนประเดี๋ยวทุกคนนะครับที่ให้สมาชมได้ร่วมแล้วก็บางทีด้วยแล้วก็ท่านผู้ทรงด้วยนะครับก็จบแล้วก็ขอนิโมนท่านต่อสักนิดหนึ่งขั้นคือศึกษาทางกฎหมาย